อุ้ย ขบขบขบโดนแอบถ่าย เฮ้ยหยุดก่อนโดนแอบถ่าย โดนแอบถ่ายเฮ้ย เฮ้ยโดนแอบถ่าย
หน้าขบเหมือนฟินอ่ะแบบพ่อเอาอีกเอาอีกเนี่ย
โอ้ยขบอย่าเพิ่งโดนแอบถ่ายลูกโอ้โห โอ้ย เดี๋ยวอีตัวนี้อะไรตัวนา โอ้โห อยากโดนบ้างเหรอ อยากโดนบ้างเหรอ เอางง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  เนี่ยเดี๋ยวนี้น้องอ่ะ ไอ้ทั้งไอ้เบนทั้งไอ้โกนา ตามมึงไปขี้ในห้องนอนกูหมดแล้ว ฮะเพราะเพราะเป็นพี่นำนอ มึงอะไรเนี่ยมึงเข้ามาขวางหรือยังไงเนี่ย ฮะ ถอยพ่อจะตีขบ หืมหืม หืมหืม หืม มีตูนนี้อีกเอาตูนมา เอาตูนมา หืมยังยังยัง ยัง ฮะ ยัง
เก่งสหางชี้โดดชี้เดมนั่นนะ
ยังยัง ยังฮะ อะไรผิดไหมแทนที่จะพาน้องขี้ถูกที่ถูกทาง หืม
ดูการเก่งตูดนั้น
เป็นการตีบลูทูธนะ ฮะ อย่างนี้หยุดนะเงียบนะ อย่าเลยไม่ต้องมาร้องขอชีวิต
อะไรคือตีมบลูทูธโลด
ตียังไม่โดนเลยตูดไปก่อนแล้ว
โอ้ยดูหางดิ
อะไรอ่ะผิดไปละเราอ่ะผิดไปละ หืม พอแล้วพอแล้วเมื่อกี้มันเลยไปแล้ว มันเลยมันเลยจุดที่ทำโทษไปแล้ว ลูกพี่เขาอยากนอนตรงนี้ วันนี้พ่อมันก็ไม่ต้องได้นอน ตีสี่ละ หมอนกู ที่นอนกู ไปไหม